สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ tinnysoft.com ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมก็จะมาสอน วิธีการใช้งาน JTabPane ครับ JTabPane ก็ คล้ายๆกับ JFrame นะครับ แต่ว่ามันจะมีแท็บให้เลือกนะครับ หนึ่งหน้ามันจะมีหลาย ๆ แท็บได้นะครับ เช่น เดี๋ยวผมจะลองสร้างให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง ก็สร้างไฟล์ใหม่นะครับ new other นะครับ เป็น JFrame ตั้งเป็น JTab นะครับ ชื่อ JTab แล้วก็ <coughs> finish นะครับ แล้วก็ไปที่หน้า design รอสักครู่นะครับ ก็ให้เราเอา ตัวนี้ฮะ panels JPanel นะครับ เดี๋ยวผมขอ set layout ก่อน คลิกขวาที่ Windows นะครับ คลิกขวา set layout นะครับ เป็น absolute layout นะครับ เพื่อให้วัตถุเนี่ยเป็นอิสระต่อกันนะครับ ใช้ JPanel นะครับ <coughs> มาวาด เป็นแท็บนะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ เลือก surround with นะครับ เป็น JTabPane นะครับ ตรงนี้ นะครับ สังเกตก็จะได้เป็นแท็บออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลองลากดูนะครับ ลองลากขึ้นไปดูนะครับ ก็จัดระเบียบได้ ลองรันนะครับ ก็ได้เป็นแท็บแบบนี้ มันจะใส่แท็บนะครับ ก็ใช้ JTabPane นะครับ ปล่อยนะครับ ก็จะได้อีกแท็บหนึ่งนะครับ นะครับ เป็นคนละแท็บนะครับ ส่วนแท็บเนี้ย มันจะใส่ข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นพวก text box นะครับ เดี๋ยวผมขอ set layout แป๊บหนึ่งนะครับ layout มันไม่นี่ คลิกขวา set layout เป็น absolute เช่นกันครับ เพื่อจะเอา JTextField ไปใส่นะครับ นะครับ อาจจะมี JLabel ด้วย ใส่ไป ชื่อนะครับ ชื่อนะครับ แล้วก็ เอาไปใส่อีก ตรงนี้อาจจะเป็นนามสกุลนะครับ เรา JLabel ไปใส่ นามสกุล แบบนี้ แล้วก็จะมีปุ่มกดหนึ่งปุ่มข้างล่างตรงนี้ นะครับ เขียนว่าบันทึกข้อมูล นะครับ อันนี้คืองานการใช้งาน JTab คลิกอีกแท็บหนึ่งนะครับ คลิกอีกแท็บหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ นะครับ แท็บนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี JLabel เช่นกัน เดี๋ยวผมขอ set layout ก่อน นะครับ คลิกขวา set ไม่มีก็ต้องใส่ panel ก่อน ใส่ผิด แท็บ2เนี่ย ลบทิ้งกันนะครับ แล้วก็ใส่ JPanel เข้าไปนะครับ อันที่ 2 มันจะได้เป็นอีกแท็บหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวา Set Layout เป็น Absolute นะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมี JLabel ให้เลือกเพศแล้วกัน นะครับ ให้เลือกเพศ ก็จะมี Combo Box อันตรงนี้นะครับ แล้วก็ add item เข้าไปนะครับ ไปที่โมเดล add item เข้าไป มีชาย <coughs> แบบหญิงนะครับ กดโอเค แบบนี้ หรือไม่เราก็จะมี text area ก็ได้ text area คลิก แล้วก็คลิกขวา text area ครับ surround with JScrollPane นะครับ ก็จะมีตรงนี้ให้เรา นะครับ แบบนี้ สุดสวย สุดท้ายก็มีปุ่มกด ตรงนี้เช่นกันนะครับ แก้ไขข้อมูลนะครับ คราวนี้มาลองรันกันดู รัน นะครับ ก็จะมี <coughs> หนึ่งแท็บ นะครับ แท็บแรก ก็จะเป็นชื่อนามสกุล แล้วก็มีบันทึกข้อมูลนะครับ แท็บที่ 2 ก็จะมีชายหญิง ก็ลองพิมพ์ดู มันก็จะเป็น แบบนี้ให้เรา เลื่อนได้นะครับ คราวนี้ผมจะเปลี่ยนแท็บหน่อย New tab เนี่ย New tab นะครับ ตรงนี้ คลิกขวาแล้วกัน เอ๊ะ แก้ไม่ได้ คลิก new tab นะครับ ยังไงดี แท็บตัวเนี้ย สักครู่ แท็บ tab pane นะครับ มันจะเปลี่ยนตัวหนังสือเปลี่ยนยังไงเนี่ย ใน JTabPane ก็จะมี Panel ตัวนี้นะครับ ดูแท็บกันดีกว่า แท็บ ก็จะมี title ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน บันทึกข้อมูลแบบนี้นะครับ อีกแท็บหนึ่ง อีกแท็บหนึ่งก็จะเป็น แก้ไขข้อมูลนะครับ เอาละได้ละนะครับ ลองรัน สังเกตก็จะมีแท็บนะครับ แบบนี้2แท็บ นะครับ ซึ่งข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปตามที่เรากดแท็บไปนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งานแท็บ ส่วนการดึงค่า text box เนี่ย ผมก็ สอนพาใช้ไปแล้วนะครับ ก็หลักการเดียวกันเลยนะครับ ผมจะมาออกแบบให้ดูเฉยๆว่าแท็บเนี่ยมันใช้อย่างนี้นะเฉยๆ เป็นขั้นตอนเบสิกนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงลึกในเรื่องของ กับ MySQL นะครับ โอเคละนะครับสำหรับวิดีโอเรื่องแท็บก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ